เมื่อเราจะไปกาญจนบุรี สถานที่นี้คงจะเป็นสถานที่แรกๆที่เรานึกถึง นั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว
สะพานแควใหญ่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ของกาญจนบุรีค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นี้ได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพค่ะ
สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มจากสถานีชุมทางหนองปลาดุก อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ไปเมืองทัมบูซายัต สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สร้างขึ้นเพื่อใช้ลำเลียงอาวุธและกำลังพลของญี่ปุ่นไปเมียนมาและอินเดีย ระหว่างปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคมของทุกปี จังหวัดกาญจนบุรีและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดของจังหวัด เพื่อย้อนรำลึกถึงประวัติความเป็นมาของสะพานข้ามแม่น้ำแควและเหล่าเชลยศึกที่ร่วมกันสร้างสะพาน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเผยแพร่ชื่อเสียงของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
การสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้นะคะ มีความยากลำบากโดยเฉพาะบริเวณทางโค้งเลียบหน้าผาถ้ำกระแซ ซึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นแม่น้ำเชี่ยวกราก และตลอดเส้นทางเป็นป่าดงดิบ จึงเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด รวมทั้งไข้ป่าและอหิวาตกโรค อีกทั้งยังขาดแคลนอาหารและถูกลงโทษอย่างหนัก ประมาณการว่าแรงงานชาวเอเชียกว่า สี่หมื่นเก้าพัน คน และเชลยศึกสงคราม หนึ่งหมื่นหกพัน นาย ต้องเสียชีวิตลง จึงเรียกเส้นทางสายนี้ว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะ มีการเปรียบเทียบไว้ว่า หนึ่งไม้หมอนของทางรถไฟสายมรณะ เทียบเท่ากับหนึ่งชีวิต